ผมเป็นช่างภาพอิสระ ผมไม่มีเงินเดือนมาเกือบ 20 ปี แต่ผมไม่เคยอดข้าว ผมอยากได้อะไรก็ได้ ผมอยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะ คุณต้องนิยามคำว่ามั่นคงสำหรับผมเนี่ย ถ้าใจเรามั่นคงสักอย่างเนี่ย อยู่ตรงไหนก็มั่นคง คือต่อให้คุณเป็นพนักงานบริษัทเนี่ย ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาเลิกจ้างคุณเนี่ยเขาเลิกจ้างคุณเลยนะแล้วถามว่าคุณมั่นคงตรงไหน ผมไม่ได้เรียนถ่ายภาพ มาชอบถ่ายภาพเนี่ยก็ตอนที่หลังจากจบแล้ว ผมจบ interior เรียนศิลปะ คือเริ่มงานก็คือเป็นมัณฑนากร ก็ทำ interior มาตลอด ไปซื้อนิตยสารถ่ายภาพสมัยก่อน ก็ซื้อหนังสือมาแล้วอ่าน แล้วก็ถ่าย พอเราถ่ายรูปเยอะๆ เราก็หาทางที่จะออกไปถ่ายรูป เราก็ไปสมัครไปทริปกับเขา เพื่อที่เราจะได้เจอคนที่ชอบถ่ายรูปด้วยกัน แล้วก็ไปเจอพี่ๆที่เป็นนักเขียนเป็นช่างภาพของนิตยสารเพื่อที่เขาจะสอนเรา พอเริ่มรู้จักนักเขียนช่างภาพพี่ๆที่เขาทำงานพวกนี้ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขาชวนไปทำหนังสือนิตยสาร Thailand Geographic ตอนนั้นทำอยู่ 2 ปี ไม่มีค่าตัว ไม่มีค่าจ้าง เราจะอาศัยวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุด วันลาพักร้อนของเราที่ทำงาน interior เนี่ยไปกับเขาแล้วออกทริปไปทีหนึ่งเข้าป่า ปี 40 เนี่ยบ้านเรามันเกิดต้มยำกุ้ง งาน interior บริษัทเนี่ยก็ไปไม่ไหว แล้วก็ถูกเลิกจ้างตอน 41 หลังจากถูกเลิกจ้างก็ไปบอกเจ้าของหนังสือบอกเฮียผมจะตกงานแล้วเขาเอ่ยปากขึ้นมาทันทีก็บอกว่าเฮ้ยนายมาอยู่กับเรา หนังสือ Thailand Geographic เล่มนี้เป็นฉบับที่ 51 ของปี 2545 ซึ่งเป็นปีที่ผมได้รางวัลกินรียอดเยี่ยมเป็นสารคดีท่องเที่ยวที่ลำคลองงูเนี่ยมีถ้ำเสาหินที่เป็นหินงอกหินย้อยที่มันงอกมาชนกัน แล้วก็มันคือเสาหินที่สูงที่สุดในโลกสมัยนั้นเนี่ยการไปถ้ำลำคลองงูเนี่ยไปได้ยากมาก สารคดีเรื่องนี้ผมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยเริ่มสำรวจคือไป survey จนกระทั่งตีพิมพ์เนี่ยใช้เวลา 3 ปี พอผมต้องออกจากหนังสือไม่มีงานหนังสือแล้วเนี่ยตอนนั้น ช่างภาพคือ ดิจิตอลละ วิธีคิดของคนทำงานกินเงินเดือนเนี่ยมันมีความกลัวเยอะมากเลย ชีวิตมันมาถึงจุดเปลี่ยนจริงๆ ตรงที่จะกลับไป interior มันก็ไม่ค่อยสนุกทางที่เดินต่อไปข้างหน้าเนี่ย น่าจะต้องเป็นช่างภาพแล้ว แล้วเป็นฟรีแลนซ์ด้วยฟรีแลนซ์ก็คือไม่มีเงินเดือนละ เดี๋ยวต้องกินต้องใช้อยู่ก็เอาละ ก็ตัดสินใจขายอุปกรณ์ ขายกล้องไปตัว ขายเลนส์ไปตัวนึงก็ไปซื้อDSLR มา แล้วก็งานแรกก็คือได้งานรับปริญญาที่มหิดลถ่ายอีเวนต์ถ่ายงานแต่งงานจากเดิมที่ผมถ่ายธรรมชาติเนี่ยผมไม่ต้องแทบไม่ต้องปริปากพูดอะไรเลยผมไปนั่งรออย่างเดียวแต่พอมาถ่ายคนเนี่ยมันเป็นการจัดการอย่างเช่นงานถ่ายงานอีเวนต์เนี่ยผมต้องนึกก่อนว่าเขาเอาไปใช้อะไรเอาไปเก็บเป็นโปรไฟล์ออฟฟิศไหมเป็นอะไรไหมถ่ายตั้งแต่ set up ห้องเปล่าๆเป็นยังไงคนยังไม่มาเป็นยังไงเวทีเป็นยังไง backdrop เป็นยังไงผมถ่ายให้เขาครบมาเลยนะใช้หรือไม่ใช้ยังไม่รู้เลยส่วนตัวผมเนี่ยผมถือว่างานที่ครบเนี่ยคืองานที่เสร็จที่สมบูรณ์ เรื่องเทคโนโลยีคือแบบว่ายังใช้คอมไม่เป็นใช้อะไรไม่เป็นเลยนะสมัยที่มาใช้ดิจิตอลเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไฟล์มันไม่สวยขนาดที่ส่งงานได้ก็หัดทำใช้โปรแกรมหัดใช้โปรแกรมก็มาเริ่มทำจากโปรแกรมนี้แหละทำงานส่งลูกค้า generation ผมเนี่ย Gen X คนที่ผมทำงานด้วยปัจจุบันน่าจะเป็น Gen Y Gen Z ด้วยความแตกต่างระหว่างวัยมันมีผลกับวิธีคิดกับมุมมองแม้แต่การพูดจาสื่อสารเนี่ยก็เปลี่ยนไปถ้าตัวตนของผมยิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยผมทำงานกับน้องๆไม่ได้ เรามองอย่างเข้าใจเราจะรู้ว่า เราไม่ควรจะ สำคัญตนขนาดนั้น ผมถึงอยู่ได้กับทุกที่ เนื่องจากผมเนี่ยตั้งใจจะไม่มีลูกผมไม่มีภาระเรื่องลูกหลังจากเกษียณจะทำอะไรหรือวางแผนยังไงเนี่ยก็คือเราต้องมีเงินเก็บแหละเพื่อจะไม่ให้ชีวิตเป็นภาระกับใครผมพยายามที่สุดก็คือดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อให้ผมทำงานได้ในขณะที่อายุผมมากขึ้นแล้วไม่สร้างภาระไม่สร้างปัญหาให้ใครอยากจะมีชีวิตที่ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยไปให้นานที่สุดผมชอบพูดอยู่คำหนึ่งกับคนใกล้ๆตัวว่าผมจะไม่ตอบคำถามของอนาคต ด้วยเวลาปัจจุบันเพราะว่าคำตอบของอนาคตต้องไปตอบในอนาคต ผมเชื่อก็คือเชื่อตัวเองเชื่อว่าผมเอาตัวรอดก่อนคือผมเป็นคนที่มี mindset แบบนี้ว่าผมไม่ได้เรียกร้องสิ่งที่ผมรักนะเวลาที่ผมจะทำอะไรแต่ผมจะรักสิ่งที่ผม ทำอยู่เสมอ รักเนี่ยคือมันมากกว่าชอบ รักคือทำอย่างตั้งใจทำอย่างทุ่มเทผมทุ่มเทให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมทำณขณะนั้นอะไรที่ผมทำเนี่ยผมถือเป็นหน้าที่ หน้าที่เนี่ยคือความรับผิดชอบทั้งหมดผมจะทำแบบนั้น